นะฮะตอนนี้กางเกงรุ่นนี้ double knee ตัวเนี้ยของ Carhartt นะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากมากนะฮะขนาดเปิดกระสอบมายังบางกระสอบยังไม่เจอเลยนะฮะแล้วบางกระสอบเนี่ยได้แค่ สาม สี่ ห้า ตัวเองนะฮะซึ่งงานชุดนี้เป็นงานที่ผมเรียกว่าสะสมงานเก็บแล้วก็เป็นงานที่หาเจอแล้วเปิดใหม่ควานหาค้นหานะฮะก็ตอนนี้กระแสมาฮะตัว double knee Carhartt เนาะก็กระแสมาทำให้ราคาที่พุ่งของหายากนะฮะตามหาทั้งต่างชาติและก็คนไทยนะครับก็ยอมรับว่ายอมรับแล้วมาแรงจริงๆสำหรับปีนี้นะฮะ Carhartt double knee นะครับก็เดี๋ยวมาดูของร้านผมก่อนนะครับผมรีวิวให้ดูนะครับก็เอางี้ดีกว่าเรา สำหรับคนที่เล่นใหม่นะผมขอ double knee ก็เป็นรุ่นเป็นกางเกงช่างเนาะกางเกงช่างก็จะมีเขาเรียกว่า double double ก็คือคู่ front front หมายถึงข้างหน้านะฮะ knee หมายถึงหัวเข่านะฮะ pad หมายถึงว่าเอาอีกแผ่นหนึ่งอะเอาผ้าอีกแผ่นหนึ่งนะฮะมาแปะซ้ายขวาซึ่ง double knee ก็บางรุ่นก็จะมีตอกหมุด ตอกหมุดให้นะฮะบางรุ่นน่ะก็จะเป็นอ่าแผ่นสี่เหลี่ยมนะฮะแผ่นนั่นแหละเรียกภาษาไทยคือแผ่นแผ่นแผ่นก็คือตัวที่แปะข้างหน้าก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแปะข้างหน้าแต่รุ่นที่ได้รับความนิยมตอนนี้สูงสุดก็คือรุ่นที่แปะแผ่นนะฮะคือแปะ แปะอีกแผ่นหนึ่งอะฮะข้างหน้า front จะเป็นเว้านะฮะขอเรียกผมขอใช้ศัพท์บางตัวเป็นภาษาไทยนะเพราะว่าภาษาอังกฤษบางบางทีผมก็ไม่แข็งแรงนะครับก็จะแปะแปะทรงเนี้ย ข้างหน้าเข้าไปนะฮะเวลาขาดก็จะสามารถ เวลาทำงานเนาะช่างเวลาทำงานก็มีเลอะมีเปื้อนแล้วก็เวลาขาดมันก็จะซับ ก็จะเหลืออีกหนึ่งชั้นแล้วก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นระบายคล้ายๆปองโลมดีกว่านะฮะใช้แบบภาษาไทยก็ตอกซิปก็จะเป็นพวกซิปรูดนะฮะไม่ใช่กระดุมนะฮะ ไม่เหมือนพวกตระกูล รีวายเนาะที่เป็นกระดุมเนาะ ตอนนี้ฮะ อ่าเป็นซิปอย่างนี้เนาะซิปอย่างนี้แล้วก็ บางทีก็จะเรียกว่าอะไรนะหลายรุ่นเนาะบางคนก็เรียก Carhartt ก้านดำ เป็นทรงเนี้ย ก็มีหลายรุ่นแหละอ่ะเดี๋ยวมันจะยาวมามาดูกันเนี่ยทรงเขาจะเป็นทรงอย่างเงี้ยถ้าถ้าเนี่ยตอกหมุดทุกจุดเนี่ยแล้วก็มีค้อนใส่กระเป๋าใส่พวกปากกาเครื่องมือเนาะซ้ายขวานะฮะแข็งแรงฮะตัวเนี้ย ผ้าเนี่ยโหใส่แล้วแล้วทรงเดิมที่ที่ไม่ได้แก้ทรงไม่ได้แก้ไซส์อ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าสมส่วนนะฮะสมส่วนกับไซส์นะฮะไซส์เนี่ย นะฮะเรื่องสมส่วนมามาดูเลยดีกว่า นะครับอ่ะ นะฮะจะพูดไปเลยเนาะก็มีเลอะมีเปื้อนนะฮะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ธรรมดากางเกงพวกนี้เป็นกางเกงที่ที่ช่างเนาะทำงานช่างโอ้โหตอนนี้ยิ่งฮิตฮะเลอะเปื้อนเซอร์สายให้ใส่มันฮะบางท่านก็ไม่ชอบเลอะไม่ชอบเซอร์เนาะชอบสะอาดก็ก็มีหลายทางเลือกให้ท่านนะฮะก็เรียกว่า มันหายากอะเนาะ หายากจริงนะฮะ ตามหากันเยอะเลยฮะ แนวใครแนวมันนะฮะสำหรับคนที่ชอบเลอะก็เนี่ยสไตล์นี้ก็คนที่สะอาดก็มีฮะนะฮะ มีหลายไซส์ฮะ ตั้งแต่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจนถึงน่าจะสี่สิบ ล่าสุดน่าจะมีสูงสุดสี่สิบสี่มั้งผมก็ขายไปหลายล็อตแล้วนะ ขายส่งไปเป็น ก็เลอะน้ำมันอะไรเงี้ยงานช่างเนาะ นี่ก็ขายส่งไปทีเป็นสิบสิบตัว ขายปลีกขายส่งแต่ตอนนี้ของหมดฮะ ไม่มีแล้วฮะเดี๋ยวว่าจะขายส่งเลย ขายปลีกยังไม่มีเลยฮะ หายากหายาก ยอมรับจริงพอกระแสมาก็เป็นอย่างนี้ฮะ ตัวนี้ผมก็บางตัวผมสะสมที่หลายปีนะฮะ นะ งานเก็บเรื่องงานเก็บมาเนาะ เดี๋ยวพวกนะฮะบางตัวก็สมบูรณ์ เปิดนะฮะคนที่ชอบเปิดกระสอบไปลุ้นนะฮะ กับดวงใครดวงมันนะเนาะพูดยาก ไปลุ้นดวงนะฮะ ถ้าไม่อยากลุ้นก็ซื้อไปตัวตัวครับ เข้าใจฮะทั้งพ่อค้าทั้งลูกค้าเนาะ ใจฮะเข้าใจทุกอย่างฮะ โอ้หายากจริงฮะพุ่งฮะตอนนี้ฮะ หายากไม่พอราคาพุ่งเลยฮะ ไปไกลแล้วครับ ก็ต่างชาติก็ทักมาผมประจำฮะแต่ว่าผมก็ ก็ไม่เก่งเรื่องภาษานะ ก็ส่วนมากผมขายคนไทยนี่แหละมา ขายคนไทยราคาไทยนี่นะฮะ นะ เว็บต่างชาติก็รู้ดีนะราคาสามเท่าขึ้นอ่ะ ไปดูสภาพเซอร์ๆอย่างนี้นะ เลอะเลอะขาดขาดที่บางคนตกใจคนที่ไม่เคยเล่นเนาะ ไปตกใจเว้ย ไปได้ไงราคานี้ เมื่อก่อนโพสต์ใหม่ๆฮะหลายปีก่อนประมาณ มีคนด่าฮะ ใน market อะ ว่าเฮ้ย ใส่ได้เลยอะไรเงี้ยบางคนบอกเฮ้ยขยะบางคนก็มีฮะมีคนว่าฮะ ก็ดีใจฮะที่กระแสมาแล้วก็นิยมกันฮะ ตอนนั้นที่โพสต์ขายคนจะไม่นิยมไงหลายปีแล้ว พวกก็ว่าเลยเนาะว่าเนี่ยแล้วแต่คนเล่นนะคนเรา ชอบชอบไม่เหมือนกันเนาะสไตล์สไตล์มาไม่ว่ากันนะ ไลฟ์สไตล์ต่างกันคนเรานะประมาณนี้งาน ยากจริงครับ ในรุ่นนี้ก็สวย ตัวนี้จะมีหมุดเวลาใส่พวกเอียมพวกเอียมหนังอะพาดแต่ก็ล็อกได้หน้าหลัง สวยเสน่ห์คนละอย่างมีหลายรุ่นอะนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ก็ ก็โอเคบางคนก็ทักมาคุยฮะบางคนเล่นใหม่เนาะก็อยากจะมีสักตัวเท่ๆคนเล่นเล่นสายวินเทจของต้องมีฮะ ต้องมีฮะไม่มีไม่ได้ฮะพวกเล่นวินเทจอะ ต้องมี double knee สักตัวนะฮะคุยเขาไม่รู้เรื่องฮะ เลอะเลอะขาดขาดเซอร์เซอร์สักตัวนึง เออ ใหม่ๆสักตัวนึง เนี่ยนะฮะ ผมก็ลงขายไปเยอะนะฮะ ใน ไอ จี ในเพจอะนะผมก็ไม่ค่อยได้ลงของแล้วขอกราบกราบขอโทษเอ่อท่านลูกค้าด้วยเนาะ โหนานๆนี่ผมทำหลายอย่างฮะเวลาผม น้อยอะ ทักมาบางทีก็ไม่ได้หยิ่งนะแต่ว่าผมแบบที่หาของบางทีมันมันไม่มีเวลาจริงฮะเพราะว่าผมเองก็ต้องเช็ครายละเอียดอะ เออต้องบอกกันหมดนะคือเราขายแบบไม่หมกไง คือพวกเนี้ย ตรงไหนไม่ดีคือ คือไม่ดีก็ต้องบอกนะฮะแล้วก็ผมอยู่วงการตรวจสอบคุณภาพของโรงงานอุตสาหกรรมมา ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ ผมจะรู้ตำหนิฮะจะค่อนข้างจะจะเก่งเรื่องการดูตำหนิ เขาเรียกว่าอะไรจรรยาบรรณกับ กับความเชี่ยวชาญกับไอ้เนี้ย มันจะค่อนข้างจะจะมีไม้อะ มีเซนส์มีอะไร นะเพราะว่าผมอยู่กับ ผมทำงานโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานหนึ่งนะ อยู่มายี่สิบกว่าปีเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพเนี่ย นะ ตัวไหนดีไม่ดีผมก็จะ มีตำหนิอะไรเงี้ยผมก็จะ detail ข้อมูลของตำหนิบอกหมดเลยฮะ ขายของไม่มีหมกตั้งแต่ขายมาไม่เคยโดนลูกค้าด่าเลยนะ คือเราขายตามความเป็นจริงไง ไม่มีเคมไม่มีด่าฮะ ขายตามความเป็นจริงคนจริงพูดจริงแล้วก็ชี้ตำหนิจริงไม่มีหมกฮะหมกก็เสียชื่อเสียง ผมก็หลายวงการนะคนก็รู้จักเยอะ ก็เราก็ ความเสียชื่อฮะ โอ้ตัวนี้ก็รุ่นเก่า สวย ยู เอส เอ เป็นผ้าดิบอ่ะ เดี๋ยวผมก็ชอบใส่นะผมใส่ผ้าดิบเนี่ย double knee รุ่นไม่มีหมุดต่อ โอเคอ้าว Dickies หลุดมาตัวนึง เออเลยเพียน Dickies อ่ะดูงาน Dickies แล้วกัน Dickies ก็เนี้ย Dickies ก็มีนะทรง double knee ก็ Dickies ตัวนี้จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมมั้งแต่ตัวที่เป็นเว้าก็มีผมขายไปแล้วมีตัวเดียวได้มาตัวเดียวลูกค้าอยากได้ ตอนนั้นก็ผมโพสต์ขายไปก็แป๊บเดียวเอง ไม่ถึง เรียกว่าน้ำตาทีดีกว่า แป๊บนึงไปที่แรกก็กัดจะไปขายตัวนั้นนะ Dickies ใครได้ไปแจ๋ว Dickies ก็เจ๋งอ่ะอันนี้เราพูดถึง Carhartt นะฮะมาจะจบแล้วฮะก็เอาสักตัวรีวิวอีกรอบก็ ราคาเซอร์ฮะยิ่งสวยยิ่งเก่ายิ่งสวยนะดู โอ้โหแล้วต่างชาติเขานิยมใส่กันแล้วคนไทยนิยมใส่กันแล้วใส่กับเสื้อแบบ โอ้สวยฮะเนี่ยนี่เก่ายิ่งสวย เลอะสกปรกก็สวยอันนี้คือไม่เลอะสกปรกแต่ขาดแต่มันแบบ แบบโอ้โห เข้ารูปดูดีฮะก็ ขอจบการรีวิวก่อนขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฮะกับผมแพนเชิญวินเทจ second hand ผมดีเจนาถ LERTTANACHAI นะที่เขาเรียกกันในวงการดีเจภูทรนะฮะก็ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากที่รับชมฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ